เฮ้ยหน้าอย่างนี้ใครเขาจะโหวตให้วะ
ถ้าไม่ใช่ก็พอเหอะอย่าฝืนเลย
กลับบ้านเราเถอะลูก
เล่นให้ตายก็ไม่ตลกหรอก
เด็กเมื่อวันซืนอย่างเธอใครก็จะปั้นให้เป็นดาว
เธอมันเป็นจุดอ่อนรู้ไว้ซะ
ทำได้แค่เนี้ย
เล่นไม่หายอย่าเล่นเลย
มันหน้าไปป้า
มั่นใจเข้าไปเถอะยังไงก็อยู่ไม่ถึงหรอก
บางทีก็ไปเรียนตลกเพิ่มขึ้นเผื่อจะดีกว่านี้นะจ๊ะ
เด็กแถวบ้านผม
เล่นมาอยู่ดูตายแล้วคิดว่าสวยนักเหรอไงฮะ
ขำตาย
เอย หากหกล้มอย่าท้อต่อความทุกข์ ขอจงลุกขึ้นสู้ สู่จุด หมาย ถึงหนทาง จะเปลี่ยวไม่เดียวดาย หันมามอง ข้างกาย มีเพื่อน กัน
ว่าเรามีจุดหมายเดียวกัน ต้องไปถึงฝั่งฝัน จับมือกันก้าวไป อย่าเพึ่งท้อ ทุกอย่างต้องมีการเริ่มใหม่ ต้องไปให้ถึงจุดหมายไม่มีคำว่ายอม
ขอบคุณจริงๆทุกคน ที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณในสิ่งดีๆที่มีให้กัน นะ
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป สุขแค่ไหนทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อ จากกันไปใจอยู่ด้วยกันแค่มีฝันเหมือนกันก็พอเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป
บทเพลงบรรเลงเป็นเพลงแห่งความรักเก็บภาพนี้เป็นความทรงจำของพวกเราไว้พวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะใกล้หรือไกลจะสุขหรือทุกข์แค่ไหนเราจะไปด้วยกันสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรานี้คือเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้อยู่ด้วยกันจากกันไกลแค่ไหนหัวใจยังคงผูกพันขอแค่พวกเรานั้นมีฝันเหมือนกันก็พอ
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป สุขแค่ไหนทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อ จากกันไปใจอยู่ด้วยกันแค่มีฝันเหมือนกันก็พอเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป สุขแค่ไหนทุกเท่าไรไม่เคยจะท้อ จากกันไปใจอยู่ด้วยกันแค่มีฝันเหมือนกันก็พอเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไป เก็บความทรงจำนี้ไว้ แล้วไปด้วยกัน
และพิธีกรผู้ดำเนินรายการ คุณตั๊กสิริพรและคุณชมพู่ก่อนบ่าย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การถ่ายทอดสดค่ะ การค้นหา Entertainer มาถึงก็ตลกเลยชมพู่ Entertainer หน้าใหม่นะคะกับรายการ The Comedian Thailand Season 2
The Comedian Thailand Season 2ดิฉันนะคะ ตั๊กสิริพรอยู่ยอดค่ะ
และชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการนี้ค่ะ และแน่ๆนะคะ น้องๆทั้ง 16 คนนะคะ คือน้องที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ และดูซิว่าใครจะประคองตัวเองให้ได้ถึงสัปดาห์ที่ 12 นะคะ วันนั้นแหละเราจะได้รู้กันว่า ใครจะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท และรถยนต์อีก 1 คันนะ รวมไปถึงฐานะตำแหน่งใหม่นะคะกับ The Comedian Thailand Season 2 ค่ะ
ในฐานะแชมป์ซะด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
และการแสดงของน้องๆทั้ง 16 คนเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่น้องๆนะเขามีเพลงประจำซีซั่น2ของเขาแล้วนะ
ใช่แล้ว
ชื่อเพลงอะไรนะคะลูกๆเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไปนะคะ
นี่
น้องๆทั้ง 16 คนนะคะ ร่วมกับน้องๆอีก 19 คนที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมานะคะ แต่งเพลงนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆทั้ง 16 คนไปเตรียมตัวนะคะ ขอบคุณน้องๆทั้ง 16 คนมากๆเลยค่ะ
พักกันก่อนนะคะ และเดี๋ยวออกมาให้เต็มที่เลยกับโชว์สัปดาห์นี้
จะบอกว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่าเพื่อนกันตลอดไปเนี่ยไม่ใช่แค่ 16 คนนะ
ค่ะ
ยังมีน้องๆอีก 19 คนนะที่ไม่ได้เข้ารอบมาเขาร่วมกันแต่งนะ แล้วก็ส่งพลังใจมาให้ 16 คนด้วยให้สู้และก็อย่าท้อถอย
เหมือนกับซีซั่นแรกเลยนะคะ ที่ซีซั่นแรกจะมีเพลงประตูวิเศษ
ใช่
ดังมากๆ แล้วก็ติดใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียว
ฮิตฮอตไปแล้วนะ อันนี้ก็ติดแล้วนะ
ค่ะ กำลังมาขอให้ดังๆกันละกันนะจ๊ะ
ใช่เอาละค่ะ
แต่ว่าวันนี้ อย่างที่บอกว่าใครหลาย ๆ คนจะต้องหวั่นไหวแน่นอน เพราะสัปดาห์นี้เป็นอันแน่นอนว่าจะต้องมีคนออกจากโรงเรียน The Comedian แน่ ๆ นะคะ
จะต้องมีหนึ่งคนที่จากโรงเรียนนี้ไปนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับผลงานแต่ละคนด้วยนะ และที่สำคัญเลยขึ้นอยู่กับการโหวตด้วยของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้สิคะ commentator ของเราทั้ง 3 คนที่มาในวันนี้ไม่มีส่วนร่วมกับการโหวตนะ
ค่ะ ไม่มีเลย
มาแนะนำอย่างเดียวใช่
วันนี้ทั้ง 3ท่านเป็นใครกันบ้างคะพี่ตาขา
ไปที่คนแรกเลยนะคะ คุณเพชรพุทธิพงศ์พรหมสาขาณสกลนคร เสนาเพชรพี่เพชรของเรา ส่วนท่านที่สองนะคะ ดิฉันจำแต่หน้าได้ แต่ว่าดิฉันจำชื่อไม่ได้คุณแนะนำละกัน
โอ้โยนมาให้ชมพู่อีกแล้ว คุณโพธารามจตุรงค์ค่ะ
เฮ้ย คุณจตุรงค์โพธาราม
ก็เอาใจพี่ตั๊กไงอะไรไม่ดีก็ข้ามข้ามไปใช่ไหม
ค่ะ อันนี้หน้าใหม่คนสุดท้ายหน้าใหม่ของเรานะคะ วันนี้แหมมาเป็นทางม้าลายเลยนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับคุณเอกชัยศรีวิชัย สวัสดีพี่เอกด้วย ขอต้อนรับด้วยค่ะ
เราถามความเห็นพี่เอกหน่อยดีไหมคะในฐานะที่วันนี้มาสัปดาห์แรก
ถามคนที่ดูแล้วตอบถ้าจะมีสาระกว่านะคะถามพี่เอก
ค่ะ
ไปถามพี่ก่อนเหรอ <laughs> พี่ก็คอมเมนต์นะวันเนี้ย
เดี๋ยวสิให้น้องใหม่เขาก่อนสิ ให้คนที่เขาตอบแล้วดูมีสาระก่อนนะ เข้าใจไหมคะ ถามพี่เอกค่ะวันนี้อยากเห็นอะไรจากน้องๆคะ
ก็ในความเป็นจริงแล้วต้องบอกว่ารายการต้องขอชื่นชมพี่เป็ดนะครับ ที่เราได้ปลูกเมล็ดบันเทิง ใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วก็วันนี้ผมก็มานั่งรอโอกาสนั้นกำลังรอดูว่าคนไหนมันจะฉายแสงได้มากที่สุด และทำให้พี่เอกหัวเราะได้มากที่สุด
พี่คะฉายแสงเนี่ยเขาใช้กับคนเป็นมะเร็งค่ะพี่
ค่ะแต่เป็นศัพท์วัยรุ่นเหมือนกันเขาเรียกว่าเจิด
อ๋อเหรอ
พี่ตอนนี้พี่สาระเธอกำลังไม่มีสาระ
จรัส
เอ้ยน้องมะเร็งนะเขาฉายรังสีน้องไม่ใช่ฉายแสง
ฉายแสงเหมือนกันค่ะว่าแต่ว่าตลกก็ใช้คำว่าฉายแสงได้เจิดจรัสได้เหมือนกัน
รังสีเข้าใจไหม
ชมพู่เข้าใจแต่ยายนั่นน่ะไม่เข้าใจ
นี่สัปดาห์ที่2หนูต้องเป็นกรรมการห้ามมวยอีกแล้วเหรอคะ
อ่ะเราเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะ
จะใส่ถุงน่องทำไมก็ในเมื่อขาเขียวขนาดนั้น
อันนี้กระทบทั้งคู่นะคะเขียวพอๆกัน
ผมว่าเราพักทะเลาะกันก่อนไหมฮะ
ดีค่ะเอาเป็นว่าขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านดีกว่าค่ะ
นะคะนี่คือคอมเมนต์ของเรานะคะ
อย่างที่บอกว่ากรรมการทั้ง3ท่านนะคะไม่มีผลต่อการให้คะแนนน้องๆนะคะแต่ว่าจะเป็นคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าจะโหวตอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปชมกติกาค่ะรวมถึงหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันและก็ของรางวัลกันตอนนี้เลยค่ะ
จากโชว์สัปดาห์ที่แล้วไม่มีใครต้องเดินออกจากโรงเรียน The Comedian Thailand ทำให้สัปดาห์นี้ยังมีนักเรียนอยู่ครบทั้ง 16 คน นัท C1 ธีรวัฒน์ธนิตศิรวิทย์ ตูมตาม C2 ณัฐกรถาวรชาติ ฉัด C3 ฉัตรชัยแสงโชติลูกน้ำ C4 นัชชาวงสุขดี ตาล C5 ดวงใจสุขประเสริฐ บอส C6 ปัญญาวุฒิมนพิชิต กี้ C7 นัทธิดาธนสารปัญญา ลูกตั้ม C8 ทวัชชัยทองอิน แบงค์ C9 ณฤมิตมนพิชิต เอ C10 วารุณีอยู่โพ เปา C11 สมพรคชินทร 1 C12 อมรเทพสมบุญ 2 C13 สาธิตเปรมวิจิตรท็อป C14 ธนพลทิพเนตร อุ้ย C15 รัชสิทธิ์เกตแก้ว โดม C16 ศักดินันชูสุวรรณ ท่านสามารถโหวตผู้เข้าแข่งขันที่ชื่นชอบทาง SMS ผ่านเครือข่าย AIS dtac True Move และ True Move S ดังนี้ แบบ One Vote พิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขัน กดส่งมาที่ 4827555 ราคา 4 บาทต่อ 1 โหวตต่อ 1 SMS แบบ 10 โหวตแพ็กเกจ 10 โหวตพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขัน กดส่งมาที่ 4827510 ราคา 40 บาทต่อ 10 โหวตต่อ 1 SMS แบบ 20 โหวตแพ็กเกจ 20 โหวตพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขัน กดส่งมาที่ 4827520 ราคา 80 บาทต่อ 20 โหวตต่อ 1 SMS ส่งข้อความแชทให้กำลังใจผู้เข้าร่วมแข่งขัน ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ พิมพ์ข้อความส่งมาที่เบอร์ 4827120 ราคา 4 บาทต่อ SMS ผู้ชนะเลิศอันดับ 1 The Comedian Thailand